สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น อี พี ห้า แล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปที่จังหวัดกิฟุนะครับเมืองทาคายาม่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งนะครับจังหวัดกิฟุนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากเกียวโตแล้วก็โอซาก้านะครับใกล้กันนั่นเองนะฮะอยู่ภาคกลางด้วยกัน จังหวัดกิฟุนะครับเราจะไปที่เมืองทาคายาม่าก่อนนะฮะ ช่วงเช้านะครับ เราพักที่เมืองฮาชิมะนะครับรับประทานอาหารก่อนจากออกจากโรงแรมนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสลัดนะฮะเป็นน้ำผลไม้นะครับ เสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับจะสังเกตว่าสองข้างทางนั้นนะครับหิมะยังไม่ละลายเลยนะฮะยังมีอยู่นะครับ เดินทางต่อไปจังหวัดกิฟุนะครับ ก็ไปพักรถที่แถวแถวเทือกเขาเจแปนแอลนะครับชมวิวถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับหิมะยังเต็มอยู่เลยข้างบนนะยังสีขาวอยู่เลยข้างทางนี้ก็หิมะยังเยอะอยู่นะครับ ก็มาถึงจังหวัดกิฟุกันแล้วครับ ทาคายาม่านะฮะเช็คอุณหภูมิดูประมาณสักเก้าองศานะครับก็ถือว่าเย็นเลยทีเดียวนะครับ อากาศนั้นค่อนข้างจะ หนาวเย็นนิดนึงนะฮะ ตอนเช้า ก็พาชมเมืองกันก่อนแล้วครับตามไกด์เราไปก่อนนะ บรรยากาศในทาคายาม่านะครับ ธงแดงของเราครับ จี เอส Group สำหรับทาคายาม่านะครับก็เป็นเมืองที่ผสมผสานกันระหว่างเกียวโตนะครับ ในปัจจุบันแล้วก็ ประเพณีอันเก่าแก่ของเอโดะนะครับ ในยุคเก่านะครับเอโดะเมื่อสามร้อยปีที่แล้วนะครับ เมืองนี้ถือว่าตอนตอนนี้ยังเดินทางน่าจะเป็นเมืองใหม่นิดนึงนะครับสองข้างทางนี้ก็ยัง มีขายของที่ระลึกขายของกินกันอยู่ยังเป็นที่ใหม่ๆกันอยู่นะครับยังไม่ถึง ทาคายาม่าเมืองเก่านะครับ สำหรับทาคายาม่านั้นนะครับเป็นก็โอบล้อมไปด้วยภูเขาน้อยใหญ่แล้วครับก็อยู่ท่ามกลางหุบเขาว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ ถ้ามาหน้าหิมะนี่ก็มีหิมะตกแล้วครับ สองข้างทางก็เต็มด้วยหิมะนะฮะแต่ว่าตอนที่เรามานี่ไม่มีแล้วครับหิมะแต่ก็ยังมีอยู่นิดหน่อยแต่ก็ถือว่าละลายไปแล้วนะครับ ในเมืองนี้ก็ไม่มีหิมะเลยนะครับ ก็มีร้านขายของที่ระลึกขายของกินแล้วครับสองข้างทางนะฮะ ไกด์ก็พาเดินลัดเลาะไปตามเมือง ในซอกซอยของเขาแล้วครับก่อนที่จะถึงเมืองเก่าจริงๆก็ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ
จะผ่านร้านสาเกสวยๆเต็มไปหมดเลย เข้าไปชิมได้นะคะ บางร้านก็จะมีให้เราชิมด้วยเป็นสาเกร้อนแล้วก็นั่งได้นะคะ
แก้ว แล้วเราสามารถชิมได้หลาย
อ่า ชิมได้หลายรส
เราจะหยอดตาม
เนี่ยค่ะก็มีรูปแบบนี้ค่ะ มีร้านกาแฟนะคะ ทุกท่านเข้าได้เลยเดี๋ยวระหว่างทางที่เดินไปค่ะ ก็จะเจอแบบนี้นะคะเนาะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปทานข้าวกันก่อนนะคะจากฝากเชิญค่ะ งานนะนี่ไงนี่ค่ะเข้าดูได้ค่ะดูได้ดูได้
สายเนื้อนะคะ
ตอนนี้ไกด์ก็อธิบายนะครับเส้นทางนะครับการเดินว่าเดินไปตรงนี้จะเจอร้านค้า เจอเดินไปตรงนี้จะเจอร้านอาหารนะครับเจอร้านเสื้อผ้าร้านขายของกินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วครับ ไปรับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ สำหรับของที่ระลึกทางพื้นเมืองทาคายาม่านะครับก็ที่ขึ้นชื่อก็มีเหล้าสาเกนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะครับมีตุ๊กตานะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นตุ๊กตาท้องถิ่นตามความเชื่อของ คนญี่ปุ่นในสมัยโบราณนะครับว่าจะเป็น ตุ๊กตา ให้โชคให้ลาภอะไรของเขาประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เดินผ่านร้านของที่ระลึกนะครับเราดูไว้ก่อนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งแวะนะฮะดูไว้ก่อน มุ่งตรงไปที่ร้านอาหารก่อนนะครับ แต่ว่าดูดูดูไว้ก่อนนะครับเส้นทางการเดินนะครับว่าเจอ ของที่ระลึกบ้างเจอร้านอาหารบ้างค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้มุ่งตรงไปที่ร้าน ที่เราจะทานข้าวกันก่อนนะครับ ไกด์ก็พาเดินชมวิวไปเรื่อยๆกันก่อนนะนี่นะครับตุ๊กตาแวบๆเห็นเมื่อกี้นะถ่ายยังไม่ชัดเท่าไหร่ ตุ๊กตาที่เป็นของที่ระลึกประจำเมืองของเขาแล้วครับทาคายาม่านะฮะ ทางซ้ายนี่เป็นสะพานแดงนะครับที่ขึ้นชื่อเดี๋ยวนะครับเราจะเจอนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องเดินผ่านสะพานแดงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เดินผ่านสะพานธรรมดาไปก่อนนะครับซึ่งเป็นสะพานที่จะนำไปสู่ร้านอาหารของเรานะครับ อยากร่ำรวยอยากมีเงินทองอะไรก็ว่ากันไปแล้วครับนี่ครับเจอรูปปั้นตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ อยู่ตรงกลางสะพานนะครับรูปจนโอ้โห เรียบเลยครับหน้าท้องนี่มันแฟบเลยนะฮะดูร่องรอยการลูบนะครับ จับลูบคลำกันไปก็ว่ากันไปแล้วครับ อยากได้อะไรก็อธิษฐานกันไปนะครับ และแล้วครับก็มาถึงร้านอาหารของเราครับ เราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับที่ของเรานะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยน่าจะมีคนจองไว้แล้วนะดูจากลักษณะ สำหรับอาหารเที่ยงเราวันนี้นะครับก็เป็นอาหารชุดพิเศษนะครับหมูย่างกระทะร้อนบนใบโฮบะนะ รู้สึกจะเป็นใบไม้นะครับใบโฮบะ คือหมูย่างเนี่ยนะฮะหมูจะอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นใบโฮบะ เสร็จแล้วก็จะมีแป้งรองอีกทีนึงค่อยเป็นกระทะนะครับ อยู่สองชั้นนะครับ เป็นใบไม้นะฮะ นี่แหละครับตอนแรกนี่ก็สภาพสีแดงก่อนนะครับยังดิบอยู่ พอ ไฟเนี่ยครับไฟใกล้จะหมดแล้วค่อยพลิกนะค่อยพลิกเนื้อนะครับเขาจะมีเขาจะมีระยะเวลาในการบอกตอนแรกอย่าเพิ่งทำอะไรอยู่เฉยๆไปก่อน ไปสักประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับไฟจะ กระทะร้อนแล้วค่อยพลิกนะครับพอพลิกกลับมาทีนึงก็พอดีแล้วครับสุก ก็เขาบอกว่านะครับจากใบโฮบะเนี่ยนะก็ทำให้อาหารมีกลิ่นหอมมีรสชาติอร่อยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่ผมก็รู้สึกสัมผัสได้เหมือนกันว่ามันก็มีกลิ่นแปลกๆเหมือนกันนะฮะมีกลิ่นหอมๆมาจากใบไม้ของเขานะใบโฮบะนะฮะ รสชาติหอมๆแปลกๆดีเหมือนกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออาหารญี่ปุ่นจะมีน้ำซุปนี่แหละครับ ถือว่าเป็น signature ของเขาเลยทีเดียวนะครับน้ำซุปเนี่ยอร่อยนะครับ ไม่เค็มนะฮะ ไม่ไม่ไม่เค็ม มากเหมือนบ้านเราน้ำซุปเรานะครับแต่เขารสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ ช่วงนั้นนะครับทาคายาม่านะครับ รสชาตินี่ก็กลิ่นหอมนะครับ พอทานข้าวเสร็จแล้วครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ลุยกันต่อแล้วครับตอนนี้ไม่มีไกด์แล้วนะครับเขาแนะนำให้เราเดินยังไงเขาแนะนำเส้นทางเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับเดินกันเองตามอัธยาศัยนะครับซอยนู้นซอยนี้ก็แล้วแต่คุณจะเดินแล้วครับ เข้าซอยนั้นทะลุซอยนี้เจอร้านอาหารเจอของที่ระลึกเจอร้านขนมเจอ โรงเหล้าสาเกอะไรก็แล้วแต่ถ่ายรูปกันไปนะครับให้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะฮะ ในการเดินตรงนี้นะครับเพราะว่าจะได้ไป หมู่บ้านชิราคาวาโกะกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปหาของกินตามที่ไกด์บอกเลยครับ หาของฝากนะครับ สำหรับบ้านเรือนเขาตรงนี้นะครับเมืองทาคายาม่าตรงนี้มันเป็นบ้านเก่าๆนะครับในสมัยเก่าจริงๆนะดูจากลักษณะเนี่ย เป็นบ้านของญี่ปุ่นก็คือลักษณะประตูแบบเปิดปิดด้านข้างนะครับต่ำๆนะฮะ ในยุคโบราณจริงๆเหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ย นะครับดูลักษณะเป็นเมืองเก่าจริงๆนะครับที่เขาอนุรักษ์กันไว้นะครับ บ้านเนี่ยเหมือนหนังญี่ปุ่นในสมัยเก่าเลยนะฮะ ก็ถือว่าทนเหมือนกันนะครับ สองสามร้อย ปีนี่ไม่ธรรมดานะฮะ แต่ก็คงมีจากการ บูรณะด้วยนะครับ ทางซ้ายนี้เป็นโรงเหล้าสาเกนะครับ โรงหมักสาเกของเขานะฮะ ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์จะมีขวดเหล้าเนี่ยฮะเนี่ยเจอแล้วครับโรงเหล้าสาเกของเขา จะมีชาวต่างชาตินะครับมีฝรั่งเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้นะครับเขาเข้าไปชิม แต่เราไม่ได้เข้าไปนะครับแค่เดินผ่านก็พอแล้วครับ บางคนก็อาจจะซื้อไปชิมลองดูก็ได้นะครับ แต่เราเนี่ยไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเวลาเราน้อยครับ แค่เดินผ่าน เดินให้หมดหมู่บ้านนี้ก็ใช้เวลาอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงนะครับ สุด จากสุดทางนะครับ จากต้นทางถึงสุดทางนี่ก็โอ้โหเป็นกิโลนะครับ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ใบไม้เนี่ยกำลังจะเริ่มงอกออกมานิดนึงนะครับ ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับ ใบไม้เริ่มผลิออกมานะครับ เริ่มมีใบออกมานิดนึง ไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายรูปไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะไม่เจอร้านของฝากของเรานะครับ เป้าหมายของเราก็คิดแคทเลยฮะ หรือไม่ก็เป็นร้านของฝากประจำท้องถิ่นของเขาแล้วครับ ตรงนี้คนเยอะ ถ้าตรงไหนคนเยอะนั่นแสดงว่าโรงเหล้าสาเกแล้วครับ สงสัยเข้าไปชิมกันนะฮะ ฝรั่งเพียบเลยฮะ เห็นร้านของที่ระลึกครับ โห ร้านนี้ขายเยอะมากเลยนะครับ ลองลองแวะๆเข้าไปดูนิดนึงนะครับ เพียบเลยครับ ทั้งของกิน ขนมขบเคี้ยวของจุกจิกเยอะไม่หมดเลยครับ ตาลายไว้อย่างนั้นเถอะนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ มีทั้งชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่เห็นวันนั้นก็เยอะนะครับ เขาก็มาเที่ยวกันเยอะพอสมควรนะครับ ทาคายาม่านี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นเมืองเก่าอีกเมืองหนึ่งนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีที่เที่ยวเยอะนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของเขานี่ก็เยอะนะครับ บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ ไม่ร้อนมากนะฮะ โรงเหล้าสาเกอีกแล้วครับ ตรงนี้นั่นซ้ายมือนั่นจะเป็นชานะครับ ร้านชา ร้านไอศครีมด้วย เจอแล้วครับ ไอศครีมสองรสนะครับ ทูโทนนะครับ วานิลาบวกกับช็อกโกแลตนะครับ ต้องแวะกันสักหน่อยแล้วครับ เจอแล้วครับ ร้านไอศครีม นี่ฮะ two-tone ครับช็อกโกแลตบวกวานิลาครับสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับรสชาตินี้ก็แปลกๆหอมอร่อยดีนะครับ ชาวต่างชาตินี่ก็เข้ามาต้องยืนเข้าแถวนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาได้มีระเบียบมากนะครับ ไม่ว่าใครมานี่ก็ต้องเข้าแถวนะครับ ทุกคนเท่าเทียมเสมอกันหมดนะครับเสมอภาคจริงๆนะครับไม่มีการลัดคิวนะครับ เราเห็นแล้วก็ต้องเข้าแถวเป็นระเบียบกับเขาไปด้วยนะครับทำให้บริหารจัดการง่ายนะครับทั้งการ ซื้อของ ต่างๆการจ่ายเงินนี่ก็ต้องกด จ่ายแบบ เข้าคิวนี่ก็สบายนะครับไม่มีการลัดคิวนะครับ ของที่ระลึกเยอะมากเลยนะครับนี่โอ้โห ถ้าใจไม่แข็งพอนี่ก็หมดแล้วครับ เงินเยนนี่กระจุยนะครับงานนี้ ของจุกจิกไม่ว่าจะเป็นถุงผ้านะครับของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ เยอะเหมือนกันนะฮะ เห็นแล้วก็น่าซื้อนะครับ มันเป็น สิ่งที่น่าประทับใจนะครับถ้าเราไปแล้วก็ไม่พ้นแล้วครับเอาซะหน่อยนะครับน้องเปียโนก็จัดไปนะครับเสื้อครับหนึ่งตัว เจอขนมไปอีกสามกล่องครับเนี่ยฮะหนึบหนับ แล้วก็มีคิดแคทไปอีกประมาณสักห้ากล่องหรือไงนี่นะครับ ไอ้หนึบหนับเนี่ยสามกล่องนะครับเสื้อหนึ่งตัว คิดแคทอีกห้าแล้วครับอย่างต่ำเท่าที่เห็นวันนั้นนะครับโอ้โหจัดหนักเลยทีเดียวห้าหรือสิบเนี่ยจำไม่ได้ ถ้าเห็นราคานะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้เอาเลขสี่หารเลยนะครับเพราะว่า เงินของเขาเนี่ยครับถูกกว่าเราสี่บาทนะครับถ้าเห็นราคาปั๊บก็สี่หารนะครับจะกลายเป็นเงินไทยนะครับ เขาติดไว้นั่นคือราคาเงินเยนนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็หารสี่นะครับ แต่วันนั้นเราใช้บัตรกรุงไทยทราเวลนะครับสแกนนะครับสบายสะดวกดีนะครับ จากไอศครีมแล้วก็มาถึง เนื้อย่างนะครับรู้สึกว่าเดินผ่านมาได้กลิ่นเนื้อย่างฮิดะนะครับนี่โอ้โหได้ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับสำหรับเนื้อย่างทาคายาม่านะฮะ
คืออะไรวะ
ไม่เป็นรอง
ใส่ผิดอะ
เนื้อย่างเอไฟนะครับ ของโตเกียวนะครับ ต้องลองซะหน่อยครับ เห็นไกด์เขาแนะนำมานะฮะใส่แบงค์พันเข้าไปครับ
รอทอนอีกสอง
นะครับกดเมนูเสร็จปั๊บนะครับเงินทอนออกมาครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นที่กดเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์หรือเหรียญที่ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดเมนูครับเงินทอนมันจะออกมาเองนะครับ
ต้องกดเงินทอนเองด้วย
ซ้ายมือนี่เป็นไอศครีมชาเขียวนะฮะ ลองทุกอย่างนะครับเราวันนั้นนะครับเจออะไรลองหมด ตรงซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเจอวัยรุ่นนะฮะมากินเนื้อย่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีกฎอย่างหนึ่งก็คือว่าห้ามเดินกินนะครับ ต้องซื้อแล้วก็ต้องกินแถวๆนั้นแหละครับยืนกินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญครับไม่มีทิ้งขยะนะฮะ ต้องทิ้งที่ร้านเขาเท่านั้นนะครับนี่ครับ เนื้อย่างฮิดะนะครับอร่อยนุ่มนะครับถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวนะครับ รสชาตินี่หอมเลยทีเดียวนะฮะนี่ครับ แปดร้อยเยนห้าร้อยเยนนะครับ ถือว่าขึ้นชื่อนะครับสำหรับเนื้อย่างฮิดะของทาคายาม่านะครับนุ่มหอมเลยทีเดียวนะครับ พอกินเสร็จแล้วก็วางไม้ไว้ตรงนั้นนะฮะ ก็มายืนกินกับวัยรุ่นตรงนี้แหละครับ แล้วก็เดินกันต่อมาครับ ใกล้ถึงแล้วครับสะพานแดงที่ขึ้นชื่อของ ทาคายาม่านะครับ นี่ครับมาเจอสะพานแดงครับสีแดงตรงนี้แหละครับที่ทุกคนมาเนี่ย ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเมืองทาคายาม่านะครับ สะพานสีแดงตรงนี้นะครับ ซึ่งปกตินี้นะครับต้นไม้ต้นนี้คือต้นซากุระนะครับ ถ้าเรามาถูกช่วงถูกวันเวลาของมันเนี่ยบานสะพรั่งเลยนะครับตรง ต้นสะพานนะครับตรงนี้นะฮะแต่เรามาวันนั้นไม่มีดอกซากุระนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะฮะ มาไม่ตรงช่วงนะครับถ้ามาตรงช่วงเวลานี่ก็โหบานเต็มเลยนะครับ เราก็ได้ได้ถ่ายรูปกับสะพานสีแดงอย่างเดียวแล้วครับตรงนี้ สะพานแดงถือว่าเป็นตำนานนะครับขึ้นชื่อของเมืองทาคายาม่านะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับที่มาถ่ายรูปตรงนี้แต่ตรงนี้ถือว่าไกลนะครับ เดินมานี่ไกลมากๆเลยนะฮะสุดเกือบสุดสุดทางของของหมู่บ้านเลยนะฮะ เราต้องเผื่อเวลาเดินกลับด้วยนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะฮะเดินทางนี่ จากสุดซอยมาถึงสะพานแดงนี่เป็นชั่วโมงนะครับที่เดินเล่นกันนะฮะ เสร็จแล้วก็เดินกลับแล้วครับ ทางซ้ายมือเนี่ยเจอ จวนเมืองผู้ว่าเก่าเขาบอกอย่างนั้นนะไกด์บอกเป็นเมืองเป็นเป็นจวนผู้ว่าเก่าของเมืองทาคายาม่านะครับ ทางขวามือนะครับเรามาเจอที่กดนะครับเป็นมันร้อนนะครับ หัวร้อน
เปิดกระป๋อง
ถ่ายยัง
อายุ
โอ้พระเจ้าสุดยอดเลยครับ
ทิ้งไปเลย ได้ตั้งสองอันสาม
ก็ถือว่าจบโปรแกรมนะครับสำหรับเมืองทาคายาม่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับซึ่งถือว่าได้รับ การขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ เป็นเมืองเก่าแก่อีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะไปเยือนกันต่อจากนี้นะครับติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ